สวัสดีอีกครั้งนะครับนักเรียนวันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่องของอนุกรมนะอนุกรมคืออะไรอนุกรมก็คือผลบวกของลำดับนั่นเอง นะครับ อนุกรมเรามีภาษาอังกฤษชื่อว่า Series เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปเราจะ ทำสัญลักษณ์ของอนุกรมคือ เอส เอ็น นะครับ เอส เอ็น ก็คือผลบวกเครื่องหมายบวกก็คือซิกมาลำดับครับผลบวกของอะไรของลำดับลำดับก็คือ เอ เอ็น ครับต่อจากนี้ไปเราจะเรียก เอส เอ็น ว่าซิกมา เอ เอ็น นะครับซึ่ง เอ เอ็น กับ เอส เอ็น มีความแตกต่างกันครับนักเรียนเราก็มาดูว่าแตกต่างกันยังไง ถ้าเรามี เอ เอ็น เราจะคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะเราเรียกว่าลำดับ อย่างเช่น เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งได้เลขสอง เอ หนึ่ง ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเลขสอง เอ สอง ครับคือห้าเพราะฉะนั้น เอ สอง ตัวนี้เราก็แทนเลขห้าลงไป เอ สาม คือแปด เอ สาม ก็คือเลขแปดและแน่นอนครับเราจะหา เอ เอ็น ได้จากพจน์ทั่วไปถูกป่ะเราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าเอ๊ะลำดับที่เรามีอยู่เป็นลำดับเลขคณิตหรือลำดับเลขาคณิตถูกต้องไหมเราก็มาเช็คลำดับเลขคณิตก่อนครับ ดูขวาลบซ้ายได้สามขวาลบซ้ายสามค่ะขวาลบซ้ายสามอ่ะสามเท่ากันแสดงว่าเป็นลำดับเลขคณิตเพราะฉะนั้นลำดับเลขคณิตเมื่อเราได้ผลต่างร่วมคือสามหรือ d เท่ากับสามเราจับ สาม เอ็น ก่อนนะแล้วแทน n ด้วยเลขหนึ่งจะต้องได้เลขสองหลุดออกมาถูกป่ะสามคูณหนึ่งได้สามทำยังไงจะเป็นสองก็ลบหนึ่งออกเราก็จะได้พจน์ทั่วไปก็คือ สาม เอ็น ลบหนึ่งหรือพจน์ที่ n นั่นเอง แต่แต่นะครับซีรีส์ไม่ใช่นะครับอนุกรมไม่ใช่ อนุกรมจะคั่นด้วยเครื่องหมายบวกนะครับบวกเนี่ยเราเรียกว่าอนุกรมหรือ เอส เอ็น นะครับอย่าลืมห้ามลืมเด็ดขาดเขาไม่เหมือนกันนะถ้าเรามี เอส หนึ่ง ก็แปลว่ามีผลบวกพจน์แรกตัวเดียวนะครับก็คือ เอส หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง นั่นเองก็คือเลขสอง แต่ เอ สอง เนี่ยมันเกิดจากเอา เอ หนึ่ง ไปบวกกับ เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง ในที่นี้ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง ก็คือสองบวกห้านะครับก็ได้เจ็ดนะครับสองตัวแรกบวกกันได้เจ็ด นะ เอส สอง มันก็คือสองพจน์แรกบวกกันนะครับ เอส สาม ก็คือสามพจน์แรกบวกกันก็คือ เอ หนึ่ง ไปบวกกับ เอ สอง ไปบวกกับ เอ สาม ถูกป่ะ มันก็คือได้เท่าไหร่สองบวกห้าบวกแปดนั่นเองเอ๊ะสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่ก็ได้สิบห้าเราก็สามารถเติมได้ถูกไหม ต่อไปครับถ้าเป็น เอส เอ็น น่ะก็ เอส เอ็น เราบอกแล้วว่าคือผลบวก n พจน์แรกใช่ไหมก็คือซิกมา เอ เอ็น นั่นเอง นะ ซิกมา เอ เอ็น นะครับ แล้ว เอ เอ็น เราคืออะไรล่ะ เราก็ไปดู อ๋อ มันก็คือลำดับข้างบน เราเห็นไหม เรามี สาม เอ็น ลบหนึ่งแล้ว เราก็คือซิกมาของเท่าไหร่ครับ สาม เอ็น ลบหนึ่ง n ตั้งแต่หนึ่งถึง n นั่นเอง หรือ สาม ไอ ลบหนึ่งก็ได้นะ เราจะไม่นิยมเขียน เราเขียนว่าซิกมา สาม เอ็น นะครับ เขียนไว้แค่นี้ก็พอ โอเคนะครับ ต่อไป ถ้าอาจารย์มี ดูนะครับ should know เราก็จะเห็นว่า อ๋อ เอส หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง นั่นเอง เนี่ย ถ้าอาจารย์เขียนอย่างนี้นะ เอส หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง ถูกปะ ถ้าอาจารย์เขียน เอส สอง ก็คือ เอ หนึ่ง บวกกับ เอ สอง ถูกปะ ถ้าอาจารย์เอา เอ สอง ลบ เอส หนึ่ง เกิดอะไรขึ้น ก็คืออาจารย์เอา อ่า เอ หนึ่ง บวก เอ สอง ไปลบ เอ หนึ่ง ออก ตืดตืดเหลือ เอ สอง เห็นปะ ทำนองเดียวกันครับ ถ้าอาจารย์มี เอ สาม อ่ะ เอ สาม อาจารย์ก็คือสามพจน์แรกบวกกันก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม เห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เอา เอ สาม ลบ เอส หนึ่ง อ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ อาจารย์ เอ สาม ลบ เอ สอง ขอโทษ เกิดอะไรขึ้น อาจารย์ก็เอา เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม ลบกับอะไรครับ เอ สอง ก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง อาจารย์ก็จะได้ว่าสองพจน์นี้เขาติดตัดกันได้ครับ ลบกันได้ศูนย์ มันก็จะเหลือ เอ สาม ป่ะ นะ อาจารย์ก็ได้ เอ สาม ลบ เอ สอง ก็คือ เอ สาม ไม่งงเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิด should know ข้อที่สอง โอเคไหม should know ข้อที่สอง จริงๆแล้วก็คืออะไร ก็คือถ้าอาจารย์มี เอส เอ็น นะ เอส เอ็น ก็คืออาจารย์มี เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆ ถูกไหม จนกระทั่งถึง เอ เอ็น ถูกไหม แต่ถ้าเกิดอาจารย์มี เอส เอ็น ลบหนึ่ง บวกไปจนถึงก่อนหน้านั้นตัวหนึ่งนะ มันก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง นะ บวก เอ สาม แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง เอ เอ็น ลบหนึ่ง นะ เราจะเห็นว่าถ้าอาจารย์เอา เอส เอ็น ตั้งลบกับ เอส เอ็น ลบหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ ขอโทษครับ เกินไปนิดหนึ่ง นี่ ลบนี่ ได้ศูนย์ก็จะเหลือ เอ เอ็น ตัวเดียวป่ะ โอเคไหม ก็เกิด should know นะครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอส เอ็น ลบ เอส เอ็น ลบหนึ่ง ต่อไปนะครับ should know ข้อที่สองที่เราบอกก็คือ เอส เอ็น ก็คือ sigma เอ เอ็น ซึ่งอาจารย์อธิบายไปแต่แรกแล้วนะครับ เอส หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง โอเคนะครับ ทีนี้เราก็คงจะเห็นความแตกต่างระหว่าง A กับ S A ก็คือพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม เราบอกเลขเป็นตัวๆได้ แต่ S ก็คือ เอส หนึ่ง ก็คือผลบวกของพจน์แรกนะ เอส สอง ก็คือเอา เอ หนึ่ง กับ เอ สอง มาบวกกันก็คือผลบวกของสองพจน์แรก ถ้า เอส แปด ก็คือเอาพจน์ที่หนึ่งถึงพจน์ที่แปดมาบวกกันนะครับ หรือเราเรียกว่าผลบวกของแปดพจน์แรกนั่นเองนะ อ่ะ มาดูนิดนึงนะครับ มาดูนิดนึง เขาบอกว่าจงหาผลบวก n พจน์แรกเมื่อกำหนด an เท่ากับ สาม เอ็น กำลังสอง นะ สาม เอ็น กำลังสอง เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย ผลบวก n พจน์แรกใช่ไหม มันก็คืออะไร มันก็คือซิกมาของ an ถูกไหม เติมซิกมาซ้ายก็ต้องเติมซิกมาขวาด้วย สาม เอ็น กำลังสองลบสองว่ะ โอเคนะ ทีนี้ เอ่อ เราบอกว่าซิกมากระจายได้ในบวกลบ อันนี้ n เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับ โอเคไหม เพราะเขาบอก n พจน์แรก นะครับ หนึ่ง พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม ไปถึงพจน์ที่ n นะ n เท่ากับหนึ่งถึง n ต่อไปนะคะ เราจะได้อะไรเอ่ย เราก็บอกว่าซิกมากระจายได้ในบวกลบ เราก็จะได้สามซิกมา n กำลังสองกระจายเข้าไปค่ะ n ตั้งแต่หนึ่งถึง n ถูกป่ะ ลบด้วยซิกมาของ สอง n ตั้งแต่หนึ่งจนถึง n นะคะ อ่ะ เราก็จะมีสูตรถูกไหมครับ เราก็จะมีสูตรว่าอะไร เราจะมีสูตรสามซิกมา n กำลังสองก็คืออะไรครับ n คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งถูกไหม ทั้งหมดส่วนด้วยเลขอะไรครับ หก โอเคไหม ลบด้วย n คูณสองก็ได้ สอง n นะ เราเคยทำมาแล้ว เราก็เลยสามารถทำได้อย่างว่องไวนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าซิกมา an อยู่ฝั่งซ้ายถูกไหมซิกมา an คืออะไรอ่ะ มันก็คือ เอส เอ็น เอส เอ็น คืออะไรอ่ะ ก็คือผลบวกของ n พจน์แรกเห็นไหมคะ อ่ะ มาละ เราก็จะอยู่ในรูปของ เอส เอ็น มีค่าเท่ากับ อ่ะ ดูนะ สาม หนึ่ง สาม สามคูณสองได้หก เอ๊ะ อันนี้ส่วนเป็นสอง อันนี้ส่วนเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำส่วนให้เท่ากัน เราถึงจะบวกลบกันได้ใช่ไหม ก็คูณสองเข้ามาทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ พอคูณสองเข้ามาทั้งเศษทั้งส่วน เราก็จะได้ตัวร่วมนะคะ ตัวร่วมก็คืออะไรครับ ดึง n นะครับ ส่วนเป็นอะไรครับ ส่วนเป็นสองดึงออกมานะครับ n ส่วนสองเนี่ย n ส่วนสองดึง n ส่วนสองมา โอเคไหม เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะเหลืออยู่ อ่ะ คิ้วซ้ายมา สอง n กำลังสอง โอเคไหม คิ้วขวามา ก็คือบวกหนึ่ง ถูกป่ะ ต่อไปปากบนครับ บวก สอง n ปากล่างครับ บวก n โอเคนะ อันนี้ไม่งงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรารวมกัน สอง n บวก n ก็ได้ สาม n ป่ะ ตัวนี้เป็น สาม n เหลือ สาม n บวกหนึ่งครับ จารย์เอาออกนะครับ จารย์เขียนใหม่ก็คือบวกด้วย สาม n แล้วก็บวกหนึ่ง ทีนี้เครื่องหมายลบไหม ลบ สองคูณสองก็ได้ สี่ ส่วนสองเราดึงออกไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ว่านะ เอส เอ็น ของเราคืออะไร เอส เอ็น ของเราก็คือ n คูณด้วย สอง n กำลังสอง บวกด้วย สาม n แล้วก็ทำไมครับ ก็ลบด้วย สาม นั่นเอง ทั้งหมดส่วนสองนะครับ ก็จะเป็นคำตอบ ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับ มันแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าอาจารย์มี เอ หนึ่ง อาจารย์แทนหนึ่งลงไปถูกป่ะหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณสามได้สามลบสองได้หนึ่งอาจารย์มี เอ สอง ครับ แทนสองลงไปถูกป่ะสองกำลังสองได้สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสองลบสองได้สิบอ่ะถ้าอาจารย์มี เอ สาม ครับขอลบออกนิดนึงนะครับเราจะได้ไม่งงอาจารย์มี เอ สาม สามกำลังสองได้เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดลบสองก็คือเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าเอาแค่นี้ก่อนนะถ้าอาจารย์มี เอ หนึ่ง ไปบวกกับ เอ สอง นะเอ่ออาจารย์บอกว่าผลบวกของสองพจน์แรกคือ เอ สอง ถูกป่ะอาจารย์ก็เอา เอ หนึ่ง ไปบวกกับ เอ สอง ได้เลขสิบเอ็ด เห็นไหมต่อไปครับถ้าอาจารย์ต้องการ เอ สาม ก็คือผลบวกของสามพจน์แรกอาจารย์ก็เอา เอ หนึ่ง ไปบวกกับ เอ สอง ไปบวกกับ เอ สาม ถูกป่ะอาจารย์ก็ได้หนึ่งบวกสิบบวกยี่สิบห้าคำตอบของอาจารย์ก็จะเป็นสามสิบหกถูกไหม ทีนี้ นะ ทีนี้อาจารย์บอกว่าโอ้ยถ้าจะไม่แทน เอ เอ็น น่ะถ้าไม่แทนใน เอ เอ็น น่ะไม่แทน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ออกมาอาจารย์ก็จะแทนใน เอส เอ็น เห็นป่ะอ่ะอาจารย์จะแทนให้ดูนะครับถ้าอาจารย์อยากได้ผลบวกของสองพจน์แรก นะ เอ สอง อาจารย์แทน n ด้วยสองใช่ป่ะ อันนี้ก็สองกำลังสองได้สี่ถูกไหมสี่คูณสองก็เป็นแปดนะครับสามคูณสองได้หกบวกหกนะครับลบสามนะทั้งหมดส่วนสองเห็นป่ะปึ๊บปึ๊บตัดไปเราก็จะได้แปดบวกหกก็คือเลขเท่าไหร่ครับสิบสี่ สิบสี่ลบสามก็จะได้สิบเอ็ดป่ะ สิบเอ็ดตัวนี้ก็เท่ากันกับเราแทน n ออกมาแล้วบวกกันถูกป่ะได้เท่ากันนะครับต่อไปถ้าอาจารย์อยากได้ เอ สาม อ่ะผลบวกของสามพจน์แรกเราก็จะได้สามส่วนสองป่ะ สามส่วนสองคูณด้วยเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็นป่ะสามกำลังสองได้เก้า เก้าคูณสองได้สิบแปด สิบแปดนะครับเราจะได้สิบแปดบวกเท่าไหร่ครับสาม สาม เก้าแล้วก็ลบสาม สิบแปดบวกเก้าแล้วก็ลบสามถูกป่ะสิบแปดบวกเก้าได้เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมยี่สิบเจ็ดลบสามได้เท่าไหร่ครับ เอ่อยี่สิบเจ็ดลบสามก็จะเป็นยี่สิบสี่ อ่าขอโทษเขียนผิดก็เป็นยี่สิบสี่นะครับเห็นปะ อันนี้ตัดกันได้สิบสอง สามสิบสองเป็นสามสิบหกไหม ผลบวกของสามพจน์แรกที่อาจารย์แทนในนี้ก็จะเท่ากับสามตัวแรกที่ เราบวกกันนะครับ โอเคนะอันนี้คือคำอธิบายนะครับต่อไป ข้อสี่สิบครับข้อสี่สิบเขาบอกว่า จงหาผลบวกสิบพจน์แรกนะครับจงหาผลบวกสิบพจน์แรกของอนุกรมหนึ่ง คูณสามบวกสองคูณห้าบวกสามคูณเจ็ดบวกสี่คูณเก้าโอ้โหถ้าเกิดเราจะมานั่งคูณเนี่ยสามบวก สิบบวกเท่าไหร่ครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดโอ้โหนานมากเลยนะบวกทีละตัวทีละตัวเราก็ต้องหาความเชื่อมโยงบวกกันทั้งหมดสิบพจน์ซึ่งลำบากถูกไหมทางที่ดีก็คือเราจะต้องหา เอ เอ็น ให้เจอครับ นะเราก็สังเกตเห็นว่า สมาชิกตัวหน้านะครับ หนึ่ง แล้ว สอง แล้ว สาม แล้ว สี่ นะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพจน์ที่ n เนี่ย n นะ พจน์ที่หนึ่งได้หนึ่ง พจน์ที่สองได้สอง พจน์ที่สามได้สาม พจน์ที่สี่ได้สี่ พจน์ที่ n ก็ได้ n ถูกปะ เพราะฉะนั้นต่อไปครับ เอาสีน้ำเงินบ้าง นะ พจน์ที่หนึ่งเป็นเลขสิ่งที่เขาคูณอยู่นะ พจน์ที่หนึ่งเป็นสาม กระโดดไปห้าเห็นปะ กระโดดไปเจ็ดเห็นปะ กระโดดไปเก้าเห็นปะ ความสัมพันธ์ก็คือห้า เลขห้านี้นะคะ ห่างจากเลขสาม สอง เจ็ดลบห้าก็สอง เก้าลบเจ็ดก็สอง เป็นลำดับเลขคณิตแน่ๆ ใส่ สอง n ตั้งไว้ครับ ทีนี้ สอง n ตั้งแล้วเกิดอะไรขึ้น แทน n ด้วยเลขหนึ่งครับ ต้องหลุดออกมาเป็นเลขสาม จำได้เนาะ สองคูณหนึ่งได้สอง ทำยังไงเป็นสามก็คือบวกหนึ่ง แสดงว่าเราต้องการผลบวกของสิบพจน์แรกก็คือ เอ สิบ ก็คือซิกมาของ เอ เอ็น n เริ่มที่หนึ่งไปจนถึงสิบ ถูกไหมครับ อ่ะ ก็แทนค่าเลยครับ ซิกมา n ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ เอ เอ็น ก็คือเท่าไหร่ครับ n วงเล็บ สอง n บวกหนึ่ง โอเคไหม ทีนี้เราจะเห็นว่า n กับ สอง n บวกหนึ่ง เขาคูณกันอยู่ครับ พอเขาคูณกันซิกมากระจายในรูปผลคูณไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นกระจายไม่ได้เราก็เลยต้องคูณเข้าไปก่อน n คูณ สอง n ก็ได้ สอง n กำลังสอง บวกด้วย n คูณหนึ่งก็คือ n โอเคไหม n ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ โอเคไหมครับ ทีนี้ซิกมากระจายได้บวกลบนะครับ เราก็กระจายเข้าไปเลย เราจะได้สองซิกมา n กำลังสอง n ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะครับ บวกด้วยซิกมา n n ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ อ่ะ จบแล้วครับ เราก็สามารถหาค่าได้เลย สอง n กำลังสองนะ ซิกมา n กำลังสอง แล้วก็หนึ่งกำลังสอง บวกสองกำลังสอง บวกสามกำลัง ไปเรื่อยๆจนถึงสิบกำลังสอง เราก็จะได้เท่าไหร่ครับ สิบ คูณ n บวกหนึ่งก็คือสิบเอ็ด สอง n บวกหนึ่งก็คือยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วยหก โอเคไหม นี่คือผลแรก บวกด้วยซิกมา n ซิกมา n ก็มีสูตร n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง n คือสิบ n บวกหนึ่ง สิบเอ็ด ส่วนด้วยสองครับ โอเคไหม จบเลย ทีนี้เราก็คำนวณออกมาครับ สาม เท่าไหร่ สาม สอง หก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นี่ก็ตัดไป ได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถูกป่ะ ต่อไปนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าสิบ ก็บวกด้วยห้าสิบเอ็ด เป็นห้าสิบห้า ค่าที่ได้ก็คือ แปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ อาจารย์คิดเลขผิดบอกด้วยนะครับ คือแก้เองได้เลยนะ บางทีอาจารย์แบบ อัดไปนั่งพูดไปแล้วก็อาจจะเขียนผิดก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่ สี่สิบเอ็ด เราจะทำสามข้อก็พอนะครับ อ่ะ ตัวอย่างที่ สี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าจงหาผลบวกของ สิบแปด พจน์แรก เขาให้หาอะไร เขาให้หา เอ สิบแปด ครับ นะ เราก็รู้ว่า อ๋อ เอ สิบแปด คือเขาให้หาซิกมา เอ เอ็น n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบแปด ครับ ของอะไร ของ หนึ่ง บวก เก้า บวก ยี่สิบห้า บวก สี่สิบเก้า บวก แปดสิบเอ็ด อ๋อ ยากจังเลย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากครับ เพราะ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งกำลังสอง เก้า ก็คือ สามกำลังสอง ยี่สิบห้า ก็คือ ห้ากำลังสอง ถูกไหม สี่สิบเก้า ก็คือเท่าไหร่ครับ เจ็ดกำลังสอง แปดสิบเอ็ด ครับ ก็เป็น เก้ากำลังสอง บวกไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของตัวเลขนะครับ หนึ่งไปสาม สามไปห้า ห้าไปเจ็ด เจ็ดไปเก้า เราบอกว่าถ้าเราเอาตัวเลขทางด้านขวานะ ลบตัวเลขทางด้านซ้าย เราจะได้สอง โอเคป่ะ ขวาลบซ้าย สอง นะ ขวาลบซ้าย สอง ต่อไปขวาลบซ้าย สอง เหมือนกัน แสดงว่าเขามีความสัมพันธ์กันในรูปของลำดับเลขคณิตครับ เราได้ระยะห่าง สอง หรือผลต่างร่วมอ่ะ ตัวแปรดีอ่ะ เราได้ สอง เราตั้ง สอง เอ็น ไว้ ถูกป่ะ แทน n ด้วยเลข หนึ่ง นะครับ สองคูณหนึ่งได้ สอง ทำให้เป็น หนึ่ง ก็ลบหนึ่ง แต่ว่าพจน์นะ ฐานนะ ฐานเขายกกำลังสองอยู่ เพราะฉะนั้น สอง เอ็น ลบหนึ่ง เราก็ยกกำลังสอง โอเคไหมครับ เราก็จะได้ค่าของ เอ เอ็น ออกมานะ คำตอบก็คือ ซิกมา เอ เอ็น ก็คือ สอง เอ็น ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง นะ n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบแปด ได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมดกำลังสอง เราไม่สามารถกระจายซิกมาได้อีกแล้ว ถูกไหมครับ n เท่ากับ หนึ่ง ถึง แปด เราก็เลยต้องกระจายพจน์ออกมา หน้ากำลังสองก็คือ สี่ เอ็น กำลังสอง ลบสอง หน้าหลังก็คือลบ สี่ เอ็น บวกหลังกำลังสองคือบวกหนึ่ง โอเคไหม ใครกระจายไม่เป็นต้องไปฝึกแล้วนะครับ คราวนี้แหละมันขั้นด้วยเครื่องหมายบวกลบกระจายได้แล้วนะครับ เราจะได้ สี่ ซิกมา n กำลังสอง n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง แปด ลบ สี่ ซิกมา n n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง แปด บวกด้วยซิกมาอะไรครับ ซิกมา หนึ่ง n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง แปด จริงๆแล้วคือ สิบแปด ถูกต้องไหมครับ อ่ะ เรามาทำกันดีกว่านะครับ เราได้อะไร สี่ ซิกมา n กำลังสองมีศูนย์นะครับ n เราถึง สิบแปด ใช่ไหม เราก็จะ สิบแปด สิบแปด บวกหนึ่งก็เป็น สิบเก้า สิบแปด คูณสองได้ สามสิบหก บวกหนึ่งก็เป็น สามสิบเจ็ด ส่วนเป็น หก ถูกไหม ลบ สี่ ซิกมา n ครับ ซิกมา n ก็คืออะไร สิบแปด คูณ n บวกหนึ่ง สิบเก้า ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนสอง บวกด้วยอะไรครับ สิบแปด คูณหนึ่งก็ได้ สิบแปด โอเคนะ เพราะนั้นเราตัดทอนได้ครับ สา หกหนึ่งหก เอา อันนี้ตัดดีกว่า หกหนึ่งหก หกสามสิบแปด เห็นป่ะ สองหนึ่งสอง สองเก้าสิบแปด นะครับ เราก็คิดเลขออกมา นะ คิดเลขออกมาได้เท่าไหร่ อ่า ตัวแรกพจน์แรกก็จะเป็น สิบสอง ใช่ไหม คูณด้วย สิบเก้า ถูกไหม แล้วก็คูณด้วย สามสิบเจ็ด อ่ะ ค่าที่ได้ก็จะเป็น แปดพันสี่ร้อยสามสิบหก แปดสี่สามหก นะครับ ลบด้วยเท่าไหร่ครับ สี่คูณเก้าได้ สามสิบหก ถูกป่ะ แล้วก็ไปคูณด้วย สิบเก้า ติ๊กตอก ติ๊กตอก คูณแล้วได้ หกร้อยแปดสิบสี่ ลบหกแปดสี่ นะ แล้วก็ไปบวกกับ สิบแปด บวกกับ สิบแปด นะครับ อ่ะ ให้เวลาเราคิดมา นะ เราจะคิดได้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่านะ แปดพันสี่ร้อยสามสิบหก นะครับ ลบด้วย หกร้อยแปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็บวกด้วย สิบแปด อ่ะ เราต้องคิดได้ เอ่อ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ มีช้อยไหม ขอดูหน่อย อ่า มีนะครับ ตอบช้อยสี่ อย่างเงี้ย นะ อันนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ลองมาดูตัวอย่างที่ สี่สิบสอง ลองคิดเองนะครับ เห็นปะ เห็นปะ อันเนี้ย อันเนี้ยก็คือ เอ เอ็น ถูกปะ เอ เอ็น ก็คือ n กำลังสองนะ อันนี้ส่วนด้วย เอ เอ็น นะ เอ เอ็น ก็คืออะไรครับ เท่าไหร่ครับ n ลบหนึ่งคูณ n อาจารย์จะไม่ทำให้ดูนะ เราอาจจะต้องกลับไปทำเอง ซึ่งข้างบนขั้นด้วยเครื่องหมายบวก แปลว่าซิกมา n กำลังสองครับ n ตั้งแต่หนึ่งถึงเท่าไหร่ไม่รู้ว่าถึง n ถูกป่ะ ส่วนข้างล่างก็เป็นซิกมาของอะไรครับ n ลบหนึ่งคูณ n ถูกป่ะ n ตั้งแต่หนึ่งถึง n นะ มีค่าเท่ากับ สองสามหนึ่ง ส่วนด้วย สองสองแปด อันนี้เราอาจจะต้องคิดออกมานะ ลองทำดูนะครับ นะ ข้อ สี่สิบสาม ก็ไม่ยาก เนี่ย พจน์ที่ห้ายิ่งง่ายเลย เนี่ย พจน์ที่ห้าคืออะไรครับ เราบอกว่าผลบวกของ n พจน์แรกก็คือ s อะไรครับ เอส เอ็น เขาบอกว่า สาม n กำลังสองบวกด้วย สอง n เขาบอกว่าพจน์ที่ห้า พจน์ที่ห้าเนี้ยคือเขาต้องการหา เอ ห้า ถูกไหม เอ ห้า เกิดจากอะไรอ่ะ มันก็ต้องเป็น เอส ห้า ถูกป่ะ ลบด้วย เอ สี่ จากชุด no ถูกไหม เอส ห้า คือเท่าไหร่ เราก็แทนตัวนี้ได้ห้า ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสามได้เจ็ดสิบห้า เห็นป่ะ เจ็ดสิบห้า นะครับ บวกด้วย ห้าคูณสองได้สิบ อ่ะ บวกได้สิบ ก็เป็น แปดสิบห้า อ่ะ อาจารย์เอาออก อ่ะ อันนี้ เอส ห้า คือ แปดสิบห้า ถูกป่ะ อันนี้คือได้ เอ ห้า ทีนี้ลบด้วย เอ สี่ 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 สิบหก สิบหกคูณสามได้หกสิบสี่ ถูกป่ะ สี่คูณสองได้แปด ก็บวกแปดมา ได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง ถูกป่ะ โอเคไหมเนี่ยก็เท่ากับ เอ ห้า ละ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่า เอ ห้า ได้คือ สิบสาม อาจารย์บวกลบเลขผิดบอกด้วยนะคะ <laughs> แก้ให้ด้วยไม่ใช่บอกด้วย แก้เองได้เลยนะคะ นี่ สิบสาม ก็ตอบเนี่ย ก็คงจะไม่ได้ยากมากนะ ผลบวกของพจน์ที่เก้ากับพจน์ที่สิบ คำถามคือเขาถามว่า เอ เก้า น่ะไปบวกกับ เอ สิบ อ่ะ ได้เท่าไหร่นะ เอ เก้า บวก เอ สิบ ได้เท่าไหร่ เราก็จะหาจากอะไรครับ เราก็ต้องหา เอ่อ จากอะไรครับ อันนี้อาจารย์ไม่หาให้ดูนะ อาจจะเราอาจจะต้องไปหาเองนะครับ เขาบอกว่าต้องเอา เอ สิบ ตั้งใช่ไหม ลบกับ S เท่าไหร่ครับ เอาพจน์ที่เก้ากับสิบคงไว้ พจน์ที่ต้องหายไปก็คือพจน์ที่แปดนะ ผลบวกของแปดพจน์แรกหายไป ใครที่งงนะ อาจารย์อธิบายนิดนึงนะครับ เอ สิบ ก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง เอ สิบ ถูกป่ะ ลบ นะ เอส แปด ก็คือ เอ่อ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่เท่าไหร่ครับ พจน์ที่แปด เห็นป่ะ หนึ่งถึงแปด ลบทิ้งเหลือเก้าสิบป่ะ เหลือเก้าสิบอ่ะ เหลือพจน์ที่เก้าบวกกับพจน์ที่สิบป่ะ ก็จะได้คำตอบแหละ อ่ะ ลองไปคิดดูนะครับ พจน์ที่ n นี่ง่ายเลยนะ เขาบอกว่าหา เอ เอ็น นะครับ หา เอ เอ็น เราก็คือเอา เอส เอ็น ใช่ไหม ลบ S ของ n ลบหนึ่ง ก็จะได้ เอ เอ็น ถูกป่ะ อ่ะ ลองไปแทนค่าดูนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเฉลยสองข้อนี้ในห้องเรียนนะครับ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะครับ เจอกันในห้องเรียนนะครับทุกคน สวัสดีครับ